สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศอยู่ที่ที่พักนะครับศาลาพักญาติ บ้าน ทุ่งนาค ตำบลเมืองลิงจอมพระสุรินทร์
ไม่ดับปติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย่านได้กันมาไป
เราครับเอเจซิ่งเรา
ยากอายอายยากอายมันวะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ โด โอ้โหหนุ่มโดหน้าตาดีเลยอายุเท่าไหร่แล้วนี่ จะเข้า15แล้วมีแฟนหรือยัง ยังไม่มี อยู่บ้านนี้บอกเป็นคนอยู่บ้านนี้บอก เป็นลูกศิษย์หลวงตาใช่ไหม อ๋อ มาเล่นอยู่กับหลวงตา
หลวงตามีของดีวะ หลวงตามีของดีวะ
เอาอีกแล้วขอของดีหลวงตาอีกแล้ว <laughs> เสียงหนู อยู่นี่เป็นยังไงบ้างเอาในฐานะที่เป็น ถือว่าเป็นเจ้าบ้าน
รู้จักปะเนี่ย
ใครโทรมาอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ผู้ใดผู้ใด
ไอ้โน่เอาไว้โทรมา
อ๋อ
เดี๋ยวพ่ท่านรับดอก เอาในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเดี๋ยวจะขอถามรายละเอียดนิดนึง หมู่บ้านนี้เนี่ยหมู่บ้านใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ประมาณกี่ร้อยหลังคาเรือนรู้ไหม
200 กว่า
200 กว่า 200 กว่าเนี่ยถ้าคิดเป็นสาวๆเนี่ย14 15เนี่ยเท่าไหร่ <laughs> เรายังเรียนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เรียน
เรียนอยู่ ที่ไหนเมืองลิง
หน้าครับ
อ๋อบ้านทุ่งนาคนี่บ่ถึงม.3 บ่ อ๋อ โรงเรียนบ้านทุ่งนาคถึงม.3 นะครับ เรามีพี่สาวไหม
ไม่มี
น้องสาวมีไหม
ไม่มี
ไม่มีใครเลย
โอ้ยบ่ได้ครับบ่ได้นั่ง
<laughs>
บอกไม่
บ้านอยู่ใกล้ร้านค้าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าพวกพี่อยากจะไปซื้อกับข้าวนะมันมีร้านตรงไหน
ร้านเสีย
สี่แยกกลางหมู่บ้านเลยใช่ไหมตรงนั้นมันจะเป็นร้านค้าชุมชนบ่ อ๋อเขาจะมีพวกกับข้าวสดกับข้าว ทุกสิ่งทุกอย่างเลยขาย นี่นะครับหนุ่มโดมาเล่นอยู่กับหลวงพี่ หลวงพี่มีของขลังไหมหลวงพี่นี่ หน้าตาดีด้วยนะครับ
รอเจ้าอยู่
โอ้ย เราก็ได้เมียก่อนแล้วเนาะ
นี่
จะเล่นอยู่นานไหมนี่เล่นอยู่วัดนานไหม
2-3 ทุ่มก็กลับบ้าน
2-3 ทุ่มโอ้ เรามากันกับใครบ้างมีใครมากับเราบ้าง
พี่แล้วก็นายหนึ่งคน
บอก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรไว้นะมีเฟซชื่ออะไร
เป็นชื่อ
วันนี้มาเอาให้หน่อยเร็ว อ่ะค้นหาเลย เผื่อว่า สมมติ อยากจะเรียกใช้อะไรอย่างนี้นะ หรือ ไม่มี ไม่รู้อะไรตรงไหนก็จะได้สอบถาม อย่าลืมดูแลพวกพี่ด้วยนะ
นี่
ครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
นี่วะ อ๋อ
เจ้าบ้านนะ
แชร์คาน เพิ่มเป็นเพื่อน โทรศัพท์เราอยู่ไหน
เดี๋ยวว่าซาแบดเด้ ซาแบดบ่
นี่นะครับส่งคำขอไปแล้วนะนี่
แบตเมิด
เป็นเมื่อสิไปซาแบด
ชาร์จแบตก่อน
ส่งคำขอไปเรียบร้อย
เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปเศรษฐีมัน
มาเล่นนี่ทุกวันเลยบ่
ได้ไปโรงเรียนบ่เนี่ย
โอ้แชร์ นี่แชร์แต่เฟซสาวๆมาเลยตัวนี้ ผมไม่ธรรมดานะนี่
โรงเรียนออนไลน์
เบอร์โทรเราเบอร์อะไร จดเบอร์ด้วย
มีมอไซค์บ่ไปขี่มอไซค์มาบ่
มาใส่น้ำมันหมดครับ
น้ำมันหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เติมให้
ครับนี่ผู้สนับสนุนครับ
แต่ว่าไปถึงขับไปถึงร้านค้าไหมตอนนี้
น่าจะถึงอยู่ครับ
น่าจะถึงเดี๋ยวไปเติมที่นู่น
ฝั่งนี้เหมือนกัน
นี่เบอร์นะ
มาดูฝั่งนี้แบบตีใหญ่สายลุยครับ
บันทึกชื่อไว้ก่อน
นอนสบายครับสมัครได้ครับ
ตอนนี้
นายโด้แล้วกันเนาะ
ไงเอารถขึ้นพักหนึ่ง ใจกับมั่งเมื่อไหร่
นี่ครับนายโด้โทรไว้ก่อนเลยเดี๋ยวลืม
ฝั่งนู้นก็กำลังกินข้าว
ติดแล้ว
ฟังเพลงบรรยากาศ
เมื่อเอารถขึ้นมาจอดนอนเป็นหมู่กันเด้
แต่เบื้องรถเสียดีนี่
ฮะ
เอารถขึ้นมาจอดนอน
มันต้องสองขั้นนั้นขึ้นมาก่อนนะ
บ่ได้เด้สิขึ้นมานอนผู้เดียวบ่ได้เด้นี่
<laughs>
เหี้ยต้องมาเศร้าอยู่
ปกติแล้วเนี่ยสาวๆในบ้านเนี่ย ที่เป็นเบอร์หนึ่งของหมู่บ้านเนี่ย มีใครบ้าง ไม่พูดออกสื่อก็ได้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังไมค์ก็ได้ <laughs>
หลังไมค์ครับหลังไมค์ครับ
เดี๋ยวถ้าพูดออกสื่อเดี๋ยวเสียแบงค์ เสียตีเสียนัดเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้นะครับ ที่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวเมียเขาจะอยู่ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาตามมาอีกยุ่งอีก
โสดครับผมโสดครับ
ไม่พูดเลยครับ
โสดครับโสด
เราขับหกล้อเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ขับรถอะไรเป็นบ้าง
ขับมอเตอร์ไซค์
รถไถรถเกต
รถไถเป็นครับ
ที่บ้านมีรถอะไรบ้างที่บ้าน
ไม่รถไถแค่นั้นครับ
ในหมู่บ้านนี่เขามีหกล้อไหม
ไม่มี
ไม่มีสักคันเลยนะ อ๋อจะมีแต่รถไถ
ทีมเพิ่นมาที่ไสน่ะ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษคือกันบ่
อ๋อทีมงานที่พักอยู่ตรงนั้นมาจากศรีสะเกษ
ที่ก็บุรีรัมย์เลย
ศรีสะเกษกับบุรีรัมย์
คันน้ำเงินบ่บุรีรัมย์ หรือคันนั้น
แล้วทีมที่มาใหม่นั่งอยู่เนี่ยนั่งหน้าสลอนอยู่เนี่ยมาจากไหนกันรู้ไหมเนี่ย
งานน่าจะ
<laughs> มาจากทั่วเลยนะนี่
ไปทุกที่ ที่มีงาน
สำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมมีเรื่องที่จะต้องคุยหลังไมค์กับ นายโดอีกเยอะแยะมากมายเลย
เราเปิดซิมไหมครับ
โดยเฉพาะทีเด็ดทีขาดเลยครับ
เปิดซิม
<laughs> ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปครับ